ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ พายุก่อตัว จับตาไซโคลนก่อตัวสาดฝนเข้าไทยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของการคาดการณ์โมเดล การคาดการณ์หย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ รวมถึงฝนฟ้าบริเวณประเทศไทยในช่วงวันที่ สามจนถึง สิบสอง พฤษภาคม จากการคาดการณ์นะครับของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์โมเดลล่าสุดในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยทางตอนบนจะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม จึงทำให้มีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ รวมถึง อุณหภูมิจะลดลง จะคลายความร้อนลงนะครับในช่วงนี้ ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ จากนั้นในช่วงวันที่ หก จนถึง สิบสอง พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน และคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับ และ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยฝนจะเริ่มขึ้นจากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขึ้นมาที่บริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคอีสานนะครับ ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไป คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับ แต่คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียในระยะต่อไป ซึ่งลักษณะของการก่อตัวบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และเริ่มมีสัญญาณเข้าสู่ฤดูฝน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ในขณะนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนแต่อย่างใดนะครับ ต้องติดตามต่อไปนะครับ เพราะบางวันยังคงมีอากาศร้อน ทิศทางลมยังคงมีหลายกระแสนะครับ การตกจะขึ้นอยู่กับทิศทางของลมที่พัดปกคลุมนะครับในช่วงนี้ ดังนั้นนะครับการเข้าสู่ฤดูฝน จะต้องรอในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะออกมาประกาศแจ้งเตือนในระยะต่อไปนะครับ ส่วนฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะครับ ส่วนฝนในช่วงนี้จะเน้นบริเวณภาคใต้ จากนั้นนะครับในช่วงวันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไป กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นทุกภาคนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ